สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ในคลิปนี้ ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญอีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อ เป็นระยะระยะเรื่อยมานะครับ แต่ก็ยังไม่ได้นะครับ ในคลิปนี้ก็เลยจะมาประกาศรับซื้ออีกทีนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญแบบปกติเลยนะครับ ไม่ต้องแปลกนะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาหมุนเวียนเลยนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญชนิดราคา 25 สตางค์ในสมัยรัชกาลที่ 9 แบบสีทองเหลืองนะครับ ถ้าเป็นแบบสีทองเหลืองนั้นก็จะเป็นแบบพระเศียรเล็กด้วยนะครับ ผมให้ราคาแพง เหรียญละ 3,000 บาทนะครับ แต่ก็อยากจะขอให้ชมคลิปให้ละเอียดนะครับ จะได้รู้และเข้าใจเป็นอย่างดีว่าผมต้องการแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้บนหน้าจอด้วยนะครับ นี่ก็คือช่องทางการติดต่อนะครับ เป็น ID Line และก็ QR Code Line นะครับ ก็มาเข้าเรื่องนะครับ เหรียญภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอ ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญแบบที่ผมจะรับซื้อนะครับ เป็นแบบสีทองเหลืองแล้วก็เป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ แต่ว่าถ้าดูทางด้านหน้าของเหรียญนั้นก็จะคงไม่รู้ว่าผมต้องการแบบไหนนะครับ บอกไว้เลยว่าผมต้องการดูแค่ปีพ.ศ.เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวชมภาพครับเห็นไหมครับ ก็เป็นเหรียญ 25 สตางค์ปีพ.ศ. 2542 นะครับ เหรียญนี้ หายากนะครับ เป็นเหรียญที่ยอดนิยมของนักสะสมเลยทีเดียวนะครับ ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อยากได้นะครับ แต่ก็ยังไม่มีนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับ ถ้าสภาพผ่านการใช้งาน แต่ว่าสวยๆหน่อยผมให้เหรียญละ 3,000 บาทนะครับ หย่อนสวยลงมาอีก ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญนะครับ หากใครมีก็ส่งรูปมาให้ผมดูได้นะครับ ผมให้ช่องทางการติดต่อไว้ให้แล้วนะครับ ในคลิปนะครับ ก็ส่งรูปมาแบบชัดๆทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ย้ำนะครับต้องเป็นเหรียญ 25 สตางค์ปีพ.ศ. 2542 เท่านั้นนะครับ ที่ผมจะรับซื้อในคลิปนี้นะครับ ถ้าหากว่ามีนะครับ ก็ส่งรูปให้ผมดูได้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าสภาพผ่านการใช้งาน แต่ว่าสวยๆหน่อยก็เหรียญละ 3,000 นะครับ แต่ถ้าสภาพหย่อนสวยลงมาอีก ราคาก็จะลดหย่อนลงมาอีกนะครับ ตามลำดับความสวยของเหรียญนะครับ แต่ถ้าสภาพใหม่ UNC นั้น ผมให้เยอะกว่าเหรียญละ 3,000 บาทแน่นอนนะครับ ก็ถ้าหากว่าใครมีก็ส่งรูปให้ผมดูก่อนได้นะครับ ผมจะประเมินราคาให้นะครับ หากพึงพอใจกับราคาที่ผมเสนอไปก็ มีการซื้อขายกันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่พึงพอใจกับราคาที่ผมให้ไป เพื่อนๆจะเก็บไว้ก่อน หรือว่าจะไปนำเสนอขายให้กับนักสะสมท่านอื่น ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้ายินดีแบ่งปันให้ ทางเราก็ยินดีที่จะรับซื้อท่านนะครับ มาสะสมนะครับ